ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
โอ้โห ทุกคน มันยากมากเลยนะ แต่ดีตรงที่เราบินได้นี่แหละ ถ้าเราบินไม่ได้นี่คือมันก็พอสมควรนะคะ เพราะทางมันแบบไม่น่าไปได้อะแต่มันก็ไปได้เนอะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel นะคะ วันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ในเกม Obby อีกแล้ว แต่เราเป็นนกนะคะพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า ทุกคนจุดเกิดจุดแรกเราจะอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีจุด save ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเวลาเรากระโดดก็จะมีเสียงเหมือนเป็ดเลยทุกคนมันแต่มันคือนกใช่ไหมแต่ลักษณะมันก็เหมือนเป็ดอยู่เนอะก็คือเราต้องลัดเลาะไปเรื่อยๆใช่ไหมคะนี่แบบนี้เลย ก็คือพยายามไปให้ได้อะเห็นไหมตอนนี้พี่อยู่ระดับความสูงที่2แล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะแต่คือพี่มาเริ่มเล่นระดับที่0ให้ดูเนอะอึ๊บเห็นไหมคะเราก็ต้องไปเรื่อยๆเนอะเพื่อนก็มาไปเรื่อยๆเราก็ไปเรื่อยๆก็ถามว่าสนุกไหมมันก็โอ้ยตกดีกว่า <laughs> มันก็สนุกพอตัวนะทุกคนมันก็เป็นเกมที่แบบเพลินๆน่ะเฮ้ยกระโดดให้ได้สิจ๊ะก็เช่นเคยนะคะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ เกมนี้เลยนะ ก็ไปที่ใต้คลิปโอ้ยตกอีกแล้ว <laughs> ไปที่ใต้คลิปพี่นะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมเนอะทุกคนเห็นไหมคะเพิ่มเติม เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปกดใต้คลิปพี่นะ มันจะมีลิงก์สีน้ำเงินนะคะ เราก็สามารถโอ้โห <laughs> เราก็สามารถกดเล่นได้เลยนะ มันต้องไปทางไหนต่อทุกคน ทางนี้นะ หรือทางนู้นเห็นไหมคะ ก็คือเราเกือบผ่านแล้วนะ แต่ยังไม่ผ่าน นั่นแหละค่ะทุกคน เราเจอลิงก์สีน้ำเงินเราก็คลิกเล่นเลยค่ะ แล้วเราก็จะเจอเกมนี้เราก็สามารถเล่นได้เลยเนอะใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ไปกันต่อดีกว่า ดูสิทุกคนว่าพี่จะไปได้ยันไหนเนอะใช่ไหม พี่ว่ามันก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะอันนี้ก็คือจุด save นะคะ จุด save ที่1นะ เห็นไหมคะทุกคนตอนนี้พี่คือ0เอ้ย2เนอะก็ไปต่อดีกว่าเอ้ยไปทางไหนวะ <laughs> ทางนี้ใช่ไหม เรากดผิดเหรอ เอาเพื่อนกระโดดได้เฉย เพื่อนนี่มันอัจฉริยะจริงๆ ไปต่อเลยเพื่อนโอ๊ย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 ทุกคนมันพลาดอ่ะ ดูสิทุกคนเราจะสุ่มนะคะ ว่าเราจะเป็นนกสีอะไรเนอะคือเราจะไม่รู้เลยเนอะก็คือเกิดมาก็จะแบบเปลี่ยนสีใหม่อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าตานี้เราเป็นสีฟ้า เราก็จะเป็นสีฟ้าเรื่อยๆค่ะทุกคนเฮ้ยใช่ทางนี้ไหมเนี่ยอ่ะกระโดดลงไปแล้วกัน เอ้าคืออะไรอ่ะพักนะเอ้าไม่ใช่ทางนี้เหรอ เอาทางไหนต่อเหรอเพื่อน เพื่อนทางไหนต่อ ทุกคนมันไม่ใช่ทางนี้ ตายคู่ไปเลย อ่ะ นี่นะคะก็คือจุดที่พี่ไอ้นี่นะ ก็คือด่านนี้ค่ะพี่ตายพี่ save อยู่จุดที่ 20 เมตรหรือ 2 นะคะ พี่ก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ขึ้นมาแล้วประมาณนี้ โอเคค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจด่านที่2แล้วเราไปต่อดีกว่า ตรงนี้นะคะ ห้ามไปโดนนะทุกคน โดนคือขิดเลยนะ ชึบชึบไป โอ้ย เกือบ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 แล้วไง ไปกันเพื่อน โอ้ย ตรงนี้ดีมากเลยทุกคน มีเพื่อนเยอะมากเลย เพื่อน เราต้องกระโดดไปให้ได้นะเพื่อน คือมันดีอ่ะ เราสามารถบินได้นะทุกคน เหมือนเรายังบินได้อยู่นะ แต่อยากจะบอกว่าระยะทางมันยาวไกลมากเลยนะ ถ้าเราตกตายนี่คือจบนะทุกคนบอกเลย อุ้ย ทุกคน เกือบไม่รอดเนี่ย ทางไหนต่อเหรอเพื่อน ทางนู้นสิ มันต้องทางนู้นแหละ โอ้ ไปเลย โอเคค่ะ เราผ่านมาแล้วค่ะ ให้เราไปทางนี้ต่อเลย ทางนี้เพื่อน เพื่อนตามเรามา อึ๊บ โอ้โห ทุกคน มันยากมากเลยนะ แต่ดีตรงที่เราบินได้นี่แหละ ถ้าเราบินไม่ได้นี่คือมันก็พอสมควรนะคะ เพราะทางมันแบบไม่น่าไปได้อะแต่มันก็ไปได้เนอะ ใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ก็คงต้องเป็นทางนี้แล้วแหละ ใช่ไหม ใช่สิทุกคน มันต้องใช่ เห็นไหมคะ เมื่อกี้นั้นเราอยู่ฝั่งนู้นแล้วเราก็มาฝั่งนี้ กระโดดต่อดีกว่า ชุบโอ้ย วันนี้พี่จะผ่านด่านที่3ไปให้ได้นะ จะไม่ตายนะ ก็คือเราตายแล้วมันจบเลยอะเพราะเนี่ยมาไกลแล้วนะคะทุกคน แต่ยังแบบไม่เห็นวี่แววเลย ว่าเรา โอ้ เฮ้ย ไอตรงนี้เราห้ามโดนนะทุกคน ไอเนี่ย โดนแล้วตายเลยนะ เราจะไปได้ไงอะ เราต้องใช้ความสามารถพิเศษ ไป เอาติด อึ๊บ โอ้ย เราต้องกระโดดข้ามมานะคะทุกคน เอาไปไหนต่ออะ อ๋อ ทางนู้น ทางนู้นค่ะ เห็นไหมคะ มีบันไดด้วย ห้ามตกนะ อุ้ย เรารอดมาได้แล้วนะคะ จุด save ยังไม่มีอีกเหรอ เฮ้ย มันจะยากเกินไปแล้วนะ เราเพิ่งอยู่27แล้ว 27แล้ว ใกล้แล้วสิ ใกล้แล้วนั่นไง เย้ เรา save อยู่ที่3แล้วทุกคน กำลังมันเลยอ่ะ ขอไปต่อได้ไหม ได้สิ ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะทุกคน ก็คือตายก็จบแล้วนะ พอแล้ว แต่เราก็จะไปต่อนะ เพื่อนทางนี้สิ ทางนี้มันต้องทางนี้สิ ทางนั้นมันไปไม่ได้ ชึบชึบชึบ อึ๊บ โอ้โห อึ๊บ ไป go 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 โอ้ย ไอ้ตรงนี้ห้ามโดนนะทุกคน เอ๊ะ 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 มันต้องไปทางไหนอะ ทางนี้ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะทุกคน มันก็ต้องทางนี้แหละ ลัดลัดเลาะๆไป อึ๊บ เย้ ปึ๊บโหทุกคนมันโอ้ดีนะไม่ไกลไม่ไกล สามารถตั้งสติแล้วก็โดดใหม่ได้ค่ะ อุ้ยอย่าโดนนะ โดนนี่ขิดเลยนะโอ้ย อึ๊บโอ้โหทุกคนมันยากมากเลยนะ เหมือนเพิ่มความยากไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเราไม่รู้ด้วยนะว่าเราต้องไปทางไหนต่ออ่ะใช่ไหม ใช่แล้วค่ะโอ้ยไปฝั่งนู้น อึ๊บ นี่ค่ะ ใครมันคิดค้นแมปเนี่ย สรรหามากเลย มันยากพอสมควรเลยนะทุกคนใกล้แล้วตอนนี้เราอยู่ที่37เมตรนะคะ มันน่าจะสิ้นสุดที่200เมตรอะทุกคนแต่200เมตรเลยเหรอ200เมตรพี่ว่ามันน่าจะไม่ไหวนะ มันยากพอสมควรนะ ต้องไปทางไหนต่อทางนี้ใช่ไหมคะ ชึบ แล้วก็อ้อมไปทางนู้นอึ๊บอุ้ยกลัวตายมากเลยนะ เอ้า40แล้วเหรอเอ้าแล้วจุด save อะ จุด save มันอยู่ไหนต้องกระโดดไปฝั่งนี้นะคะ ชึบ เอ้าถูกไหมอ๋อถูกถูกถูก อ๋ออุ้ยเกือบค่ะทุกคน <laughs> เกือบแล้วไงเกือบไม่ผ่านจุด save โอเคค่ะเราอยู่ด่านที่4แล้วนะเราไปต่อเลยนะไปต่อจนพี่ขิดเลยนะ โอ้ยเจอเพื่อนด้วยค่ะทุกคน ก็คือมันเพลินนะมันกระโดดได้เรื่อยๆอ่ะ แต่คือถ้า ดีกำลังบอกเลยถ้าขิดนี่คือแบบว่า อันนี้ต้องไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นใหม่แต่คือเราเพิ่ง save กันไปไงคะก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ไปกันต่อดีกว่าทุกคนเอ้าไหนบอกว่าขิดแล้วจะเลิกเล่นไง <laughs> ขอต่ออีกหน่อยนะคะทุกคนกำลัง มันเลยค่ะ ชึบ ทางไหนต่อเนี่ย ทางนี้เหรอ ก็สรรหาเนอะ สรรหาทาง มากเลย แล้วก็มันก็น่ารักตรงที่แบบเดินแล้วมีเสียงแควกแควกแควกด้วยทุกคน ชึบชึบชึบไปไปไปปีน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  ไม่ใช่เดินออกไปแล้วตก <laughs> ตกตายนี่จบเลยนะ มันทางไหนต่อได้อะทุกคน เพื่อนเพื่อนนำเราสิ นี่คือทางไหนเพื่อนเพื่อนอย่านิ่งสิ พี่ว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นทางนู้นนะ เห็นไหมใช่ด้วยค่ะทุกคนโอ้โอ้อ้าอ้าไม่นะไม่ทุกคนพี่คงต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะแล้วเช่นเคยนะคะใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะใต้คลิปพี่กดคำว่าเพิ่มเติมนะก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะสีน้ำเงินนะคะก็คือลิงก์เกมนั่นเองเราสามารถคลิกเล่นได้เลยค่ะก็จะเด้งเป็นเกมนี้ให้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่คงต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน